อัปเดตสถานการณ์มื้อนี้ครับผมที่นี่อำเภอบรบือครับจังหวัดมหาสารคาม กับงานขุดสระโมเดลสวยๆแบบนี้ครับ พื้นที่ตรงนี้หกไร่ครับผมขุดสระเราเห็นเป็นเกาะกลางน้ำรูปหัวใจนะครับผมเดี๋ยวถ้ามีมุมสูงใครอยากเห็นมุมสูงไปเบิ่งในเพจได้นะครับเพจเพจชูโชคทวีทรัพย์นะครับ ตัวนี้สิให้เบิ่งรูปร่างของสระครับผมเป็นทรงพีฟอร์มนะครับ รอบล้อมเกาะรูปหัวใจ เฮ็ดเป็นสั้นเป็นตะพักแบบนี้ครับผมน้ำเริ่มซึมออกมาแล้ว ความสวยงามนี่บอกเลยว่าผู้ใดมาเห็นกะโอ้โหบ่เคยเห็นแบบนี้เลยนะครับเดี๋ยวสิพายางเบิงอ้อมไปทางพูนพุ่นจักหน่อยหนึ่งเดี๋ยวตอนนี้ผมยืนอยู่เทิงๆขี้ดินนะครับเดี๋ยวค่อยๆย่างลงไปเรื่อยๆนะครับ ดินแถวนี้นะครับผมเป็นขี้ดินทรายนะครับผมเป็นขี้ดินทราย แน่นอนว่านะครับผมสั่นแรกอาจจะมีดินไหลนิดๆหน่อยๆเมื่อเจอน้ำนะครับผมสั่นต่อไปข้างล่างเป็นขี้ดินเหนียวอยู่นะครับผมถือว่าโอเคนะครับนี่สั่นตะพักก็สิเป็นแบบนี้เลยนะครับผม เป็นงานแบบประณีตนะครับผมเฮ็ดให้เนียนเฮ็ดให้งามนะครับผมแล้วก็เบิ่งเรื่องของแนวนะครับผมแนวแนวของคลองของอ่าสระน้ำ สิเฮ็ดเป็นสันเป็นตรงนะครับเห็นจะเห็นว่าเป็นความตั้งใจของทีมงานมากๆเลยนะครับผมแล้วก็เรื่องมวลดินนะครับผมปริมาณดินที่ได้พูนถมขึ้นสูงโซนนี้ขี้ดินนะครับผมโซนนี้ขี้ดินค่อนข้างจะฟูดีนะครับผมแล้วก็เฮาก็ขุดลงไปลึกนำนะครับผมลึกลงสามเมตรบวกบวก <laughs> บ่บอกว่าจักเมตรเบิ่งเอาเองนะครับผม สามเมตรบวกบวกลึกครับผมลึกสวยเนียนนะครับ ตรงนี้นะครับผมตรงนี้พื้นที่ของสระรวมโคกน่าจะราวๆเกือบเกือบสามไร่นะครับผมสระรวมโคกเกือบเกือบสามไร่ดินที่ได้ถมขึ้นเป็นสูงๆแบบนี้นะครับผมเดี๋ยวก็เอาแมคโครเกียร์ใหม่อีกรอบหนึ่งนะครับตอนนี้กำลังเฉลี่ยขี้ดินอยู่นะครับผมกำลังเฉลี่ยขี้ดินดูอยู่ในประมาณ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ของการขุดสระนะครับผมเหลือคลองไส้ไก่ฝั่งนู้นด้วยฝั่งข้างหลังสิเป็นคลองไส้ไก่นะครับ นี่ย่างให้เบิ่งเลย สิเป็นตะพักนะครับเราสามารถเฮ็ดสะพานข้ามไปตรงนี้ก็ได้เด้อครับเป็นช่วงที่คอดกิ่วนะครับเฮ็ดสะพานข้ามจากคลองตรงพุ่นเอ้ยครับจากโคกมาหาคลองฝั่งพีใดนะครับนี่ สวยงามลงโตครับผม นี่คือการขุดสระนะครับที่เป็นสั้นเป็นตะพักแล้วก็เฮ็ดเป็นหลายมิติก็คือมีความสูงความต่ำ นะครับให้เกิดความหลากหลายนะครับ เหมาะกับการเลี้ยงปลาครับผมแบบนี้นะครับผมเหมาะกับการเลี้ยงปลาแล้วก็เป็นสระสวยงาม โซนตรงกลางนี่บ่แม่นว่าสิเป็นบ้านอยู่อาศัยได้อย่างเดียวครับสามารถ modify เป็นคาเฟ่ก็ได้เป็นอ่าหม้องท่องเที่ยวเป็นหม้องถ่ายรูปก็ได้นะครับเฮ็ดเป็นเกาะหรือว่าสิอยู่อาศัยเองแบบพอเพียงพออยู่พอกินก็ได้คือกันนะครับผมนี่โซนนี้ตอนนี้ขุดมาฮอดนี้แล้วนะครับขุดมาถึงตรงนี้แล้วนะครับผมนี่ ขุดมาถึงตรงนี้แล้วเรียบร้อยแล้วนะครับแล้วก็ต่อไปก็สิยาวไปพูนนะครับตรงรถแมคโครจอดเบิ่งขี้ดินครับหลายหลาย ม้วนดินหลายแห่ง นี่อัปเดตให้ดูวันนี้ครับผมที่นี่อำเภอบรบือจังหวัดมหาสารคามนะครับผม ผู้ใดอยากขุดสระในรูปแบบสไตล์แนวนี้นะครับผมลองทักมาถามทักมาปรึกษากันได้นะครับผม เน้นเป็นความสวยงามนะครับผมเน้นเป็นความสวยงามแล้วก็สามารถกักเก็บน้ำได้จริงนะครับผมสวยงามบ่พอลึกพร้อมนะครับผมสระยิ่งลึกยิ่งดีนะครับผมแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นก็ต้องเบิ่งเรื่องของกฎหมายแนวเขตนะครับผมจากปากสระลงไปหาความลึกต้องเว้นออกจากระยะห่างจากแนวเขตส่ำใดจังสิบ่ผิดกฎหมายจังสิบ่เฮ็ดให้พื้นที่ข้างเคียงเดือดร้อนนะครับผมตัวนี้มีพรบงานขุดงานถมอยู่นะครับ นี่ บางส่วนก็สิมีห้อยอันนี้คือน้ำมันซึมเร็วนะครับดินทรายก็เลยไหลก็สิเป็นคล้ายๆแบบนี้นะครับถ้าเจอถ้าเจอน้ำนะครับอันนั้นน้ำซึมน้ำออกนะครับผมน้ำซึมน้ำออกอันนี้อีกฝั่งหนึ่งของสระสิเป็นแบบนี้ครับ สวยงามลงโตเลยนะครับผม อ่ะ อัปเดตกันไว้ส่ำนี้ก่อนนะครับผมสำหรับสระ รูปร่างที่เกาะเป็นรูปหัวใจนะครับเกาะเป็นรูปหัวใจ เฮ็ดไว้ เป็นหม้องพักผ่อนก็ได้เฮ็ดไว้เป็นสถานที่ท่องเที่ยวก็ได้หรือสิเฮ็ดไว้เป็นที่อยู่อาศัยเฮ็ดอยู่แบบง่ายๆพอเพียงนะครับก็ได้คือกันขึ้นอยู่กับว่าวัตถุประสงค์ของลูกค้าอยากได้แบบใดสไตล์ใดออกแบบได้ทุกพื้นที่ครับผมขุดได้ทุกหม่องยกเว้นว่าให้ไปขุดหิน ทรายก็ขุดได้มีวิธีการขุดดินเหนียวดินร่วนมีวิธีการขุดที่แตกต่างกันนะครับผมขึ้นอยู่กับว่าหน้างานสิเป็นแบบใดฉะนั้นแล้วนะครับผมแต่ละพื้นที่สามารถเฮ็ดเกษตรได้แต่ว่าเฮ็ดได้แบบบ่คือกันเนาะด้วยความที่ลักษณะดินลักษณะภูมิประเทศภูมิสังคมแตกต่างกันไปวิธีการเก็บน้ำของแต่ละพื้นที่ก็แตกต่างกันไปนะครับเนาะการจัดการพืชการจัดการเรื่องอ่าอากาศโรคระบาดของพืชนะครับผมพวกแมลงต่างๆก็แตกต่างกันไปในแต่ละพื้นที่นะครับผมต้องศึกษาให้ดีก่อนที่สิลงมือเฮ็ดเพราะว่าการเฮ็ดเกษตรรุ่นใหม่นะครับผมต้องศึกษาเรียนรู้ให้ดีก่อนจะลงมือทำนะครับผมแล้วก็บ่แม่นแต่คิดอย่างเดียวครับต้องลงมือเฮ็ดนำศึกษาแล้วตกผลึกแล้วลงมือทำครับเดี๋ยวปัญหาจะเกิดขึ้นค่อยๆแก้กันไปทีละเปาะทีละเปาะเนาะครับเนาะถ้าไม่เริ่มก็ไม่รู้ว่าจะเป็นยังไงนะครับผมไปแล้วครับเจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ